สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เข้าครัวนี้ทำอะไร อาหารของคุณชาย นั่นเอง มื้อนี้สิมากินอ่าน้ำตกเนื้อนะคะ มุ้ยก็ได้ย่างเนื้อแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเฮามาเตรียมตัวเบิ่งว่ามุ้ยใส่อีหยังแหน่ข้างในนี่ก็สิมีต้นหอมนะคะผักชีใบเลื่อยแล้วก็อ่าผักชีจีนนะคะ เนาะแล้วก็พริกสองเม็ดนะคะสองหรือสามเม็ดบ่แน่ใจนะคะเพิ่นต้องการรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะคะไม่เยอะเนาะกินอาหารยามมื้อแลงเนาะเพิ่นว่าข่อยบ่ต้องการเผ็ดหลายเด้อเอาใส่ให้ข่อยจักหน่อยพอเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ มุ้ยก็เลยจัดให้ซะเต็มที่เลยนะคะสองหรือสามเม็ดบ่แน่ใจนะหั่นเรียบร้อยแล้วมานับอ่ะเนื้อเฮาก็เอาลงไปนะคะ มาเบิ่งไกลๆนิดนึงเนาะค่ะเดี๋ยวขยายออกให้เบิ่งคักเนาะ นี่แหละค่ะเริ่มต้นเฮามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะเครื่องมุ้ยที่จะใส่ก็คือสิมีน้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลานะคะ บ่บ่ใส่หลายเด้อค่ะ ประมาณสักช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพราะ แต่งอาหารฝรั่งนะคะ บ่แม่นของของของเฮาของเฮานี่สิใส่ใส่แหน่บ่ใส่แหน่ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะแล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะคะชูรสเอาลงไปเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะ ถ้าถามโดยเฉพาะแล้วแฟนแกมักกินอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะซุปมะเขือนะคะซุปมะเขือ กับปลาทูเนาะค่ะแนวมันมักนะคะ ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วนี่เปิดทีไรก็หอมทีนั้นเลยนะคะ หอมมากหอมจริงๆ คือกันกับขัวใหม่ๆแต่ละมื้อนี่ บอกเลยต้องลองนะคะ สูตรคือมีไว้ให้แล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากได้สูตรเฮ็ดข้าวคั่วหอมๆเนาะค่ะเก็บไว้ได้โดนเนาะค่ะให้เขาไปเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็ นี่คือบีบมะนาวลงไปเลย บ่ต้องรอสานะคะ แล้วก็ส่ง แล้วก็เฮาเอาน้ำที่เหลืออยู่ในกระทะนะคะที่เฮาย่าง ไปเมื่อกี้ลงไปเลยนะคะน้อยเดียวนะคะ น้อยเดียวบ่หลาย ใส่ลงไป เบิ่งหมู่เจ้าแค่นี้ก็พอแห้งแล้วนะคะ ซิมก่อน อืม แล้วก็เติมเกลือหน่อยนึงนะคะ ซิมแล้วก็รู้จักเลยนะ เติมเกลือนิดหน่อย พริกบ่ต้องใส่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเผ็ด เพราะว่าถ้ากินอ่าน้ำตกเนื้อเนี่ยบอกเลยเลยว่าถ้าเฮ็ดให้ทางยุโรปนะคะ ถ้าผู้ใดบ่เคยกินเผ็ดมาก่อนหรือว่ากินธรรมดากินเฮ็ดส่ำนี้พอดีเลยค่ะนะคะจั่งซี้เลย มาเดี๋ยวมาเฮามาจัดจานกันเลยจ้า เอาละค่ะ แล้วสิกินเป็นข้างๆสลัดนะคะ แต่ว่าสิกินกับข้าวเนาะผิดแต่ว่ามื้อนี้มุ้ยบ่ได้มาข้าวไว้ให้เพิ่นนะคะ ก็เลยได้กินข้าวสวยแทนเนาะค่ะ อยากสิกินทั้งสลัด อยากสิกินทั้งอ่าข้าวเอาใจยากอีหลีนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ทุกคนจ้าก็สิประมาณนี้นะคะ อาหารจานนี้ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะนะคะ ถ้าผู้ใดมีคุณชายนะคะ ไม่ใช่คนไทยนะคะทำให้กินได้นะ อย่าเน้นพริกนะคะ ให้เน้นไปทางอ่ะเปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะคะ เปรี้ยวหวานนิดหน่อยสิพอดีเป๊ะเลยนะคะ เขาสิกินเป็นสลัดอีกจานหนึ่งได้สำบายเลยจ้า นี่แหละค่ะ เมนูนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม เจอกันใหม่คลิปต่อไปเลยจ้า ไปละยกไปเพิ่นกินข้าวก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า